ห้าร้อย ชีวิตที่ตื่นด้วยธรรม สวัสดีครับ ผู้ฟังที่รักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับธรรมะในสายลม รายการที่พาเรื่องธรรมะมาเล่าให้ฟังแบบร่วมสมัย ฟังง่าย สบายใจ และในตอนนี้เรายังคงอยู่กับเรื่องราวของพระปุณณมันตานีบุตรเถระ ผู้แสดงธรรมเก่งที่สุดในบรรดาสาวก ในตอนก่อนเราได้ฟังกันถึงคำสนทนาอันแสนสงบ แต่ทรงพลังระหว่างพระปุณณะกับพระพุทธเจ้า และการออกเดินทางสู่แคว้นสุขาวตี ด้วยใจไม่หวั่นแม้พายุโกรธเกลียด และในวันนี้เราจะเดินทางต่อครับ สู่เหตุการณ์ครั้งสำคัญที่สะเทือนทั้งแคว้น การเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คน ห้าร้อย ชีวิต แคว้นสุขาวตีไม่ใช่แผ่นดินที่ผู้คนคุ้นเคยกับศีลธรรม ไม่ใช่เมืองที่มีวัดทุกหัวถนน แต่เป็นดินแดนห่างไกลที่คนยังอยู่กับความกลัว ความโกรธ และความเอาตัวรอดเป็นหลัก พระปุณณะเดินไปทีละหมู่บ้าน พักใต้ต้นไม้ พักตามบ้านชาวบ้านที่เมตตา แต่สิ่งที่ท่านพบนั้นไม่ใช่แค่คนจน แต่คือคนที่จิตใจหิวกระหาย บางคนไม่รู้จักคำว่าเมตตา บางคนไม่เคยได้ยินคำว่านิพพาน บางคนหัวเราะเมื่อท่านพูดถึงเรื่องบาปบุญ แต่ท่านไม่หวั่น เพราะท่านรู้ว่ายิ่งดินแห้ง ยิ่งควรรดน้ำบ่อยๆ วันหนึ่ง ท่านได้พบคณะกุลบุตรกลุ่มหนึ่ง เป็นชายหนุ่มชาวสุขาวตี ราว ยี่สิบถึงสามสิบ ปี ทั้งหมดกำลังจะเดินทางเข้าสู่ป่า เพื่อทำพิธีบูชาเทพเจ้าประจำเผ่า พวกเขามีแววตาที่เด็ดเดี่ยว แต่เต็มไปด้วยความกังวลบางอย่าง พระปุณณะเข้าไปทักทาย ไม่ได้เทศยาว เพียงแค่กล่าวว่า การบูชาไม่ใช่แค่วางของหน้าแท่น แต่คือการทำให้ใจสะอาด แล้วเจ้าทั้งหลายเคยรู้หรือไม่ว่าใจที่สะอาดจริงๆ มันทำอย่างไร ชายหนุ่มกลุ่มนั้นหยุดเดิน เหมือนคำพูดนี้มันแตะอะไรบางอย่างในใจ มีคนหนึ่งถามกลับอย่างจริงจัง ท่านหมายความว่ายังไง ใจสะอาด พระปุณณะจึงนั่งลงใต้ร่มไม้ และเริ่มเล่าไม่ใช่ด้วยคำบาลียากๆ แต่ด้วยเรื่องง่ายๆ ใจที่สะอาด คือใจที่ไม่คิดร้าย ไม่พูดร้าย ไม่ทำร้าย ใจแบบนั้นแม้ไม่มีทอง ไม่มีเทพ ไม่มีพิธี ก็เป็นของสูงอยู่แล้ว ชายหนุ่มนิ่งฟัง ตาเริ่มเปลี่ยน จากแววตาแข็งกร้าว กลายเป็นสงบ พระปุณณะพูดต่อว่า พวกเจ้าต้องการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แท้อยู่ในตัวเจ้าเอง มันชื่อว่าสติกับเมตตา จงเริ่มจากตรงนี้ แล้วเจ้าไม่ต้องกลัวสิ่งใดเลย ในกลุ่มนั้นมีชายหนุ่มคนหนึ่งนามว่าสุปฏิฏฐะ เขาเป็นบุตรหัวหน้าหมู่บ้าน และเป็นคนที่มีใจเปิดกว้างกว่าคนอื่น หลังจากจบคำเทศนา เขากล่าวขึ้นว่า ข้าเคยบูชาไฟ บูชาผี บูชาทุกอย่าง แต่ไม่เคยบูชาใจตนเองเลย วันนี้ข้าขอฟังธรรมอีก ให้ลึกกว่านี้ได้ไหม พระปุณณะยิ้ม แล้วเริ่มแสดงธรรมอีกครั้ง คราวนี้ลึกขึ้น คมขึ้น และหลังจากจบ สุปฏิฏฐะนิ่งอยู่นานก่อนจะหลับตาแล้วกล่าวว่า ข้าเหมือนตื่นจากฝันร้าย ข้ารู้แล้วว่า ความกลัวทั้งหลาย เราสร้างมันขึ้นมาเอง นั่นคือการตื่นครั้งแรกของหนึ่งในห้าร้อยและเหมือนไฟดวงแรกจุดติด จากหนึ่งคนกลายเป็นสอง จากสองเป็นสิบ และจากสิบกลายเป็นห้าร้อย กุลบุตรเหล่านี้ทั้งหมดขออุปสมบทต่อพระปุณณะ และพระปุณณะก็สอนธรรมะอย่างลุ่มลึกแก่พวกเขา ไม่ใช่แค่สอน แต่อยู่ร่วมกับเขา ภาวนา ฝึกฝน และใช้ชีวิตตามพระวินัยอย่างแท้จริง ไม่นานภิกษุทั้งห้าร้อยรูปนี้ ต่างบรรลุพระอรหันต์ด้วยธรรมะจากใจสงบหนึ่งเดียว ภายหลังพระปุณณะได้ให้ภิกษุห้าร้อยรูปนี้ เดินทางกลับไปเฝ้าพระพุทธองค์ เพื่อน้อมถวายธรรม ส่วนตัวท่านเองยังอยู่ต่อในสุขาวตี เพื่อดูแลชาวบ้าน ผู้สูงวัย และเยาวชนที่เริ่มสนใจในธรรม พระพุทธองค์ทรงแสดงความชื่นชมในเหล่าภิกษุใหม่ และเมื่อทราบว่าผู้ที่โปรดทั้งหมดคือพระปุณณะ พระองค์ทรงตรัสว่า ภิกษุใดแสดงธรรมให้ใจตื่นขึ้น ภิกษุนั้นชื่อว่าแสดงธรรมแท้ ในตอนหน้าเราจะพูดถึงช่วงปลายชีวิตของพระปุณณะ และสิ่งที่ท่านฝากไว้ที่กลายเป็นมรดกทางธรรมที่เปลี่ยนใจคนรุ่นแล้วรุ่นเล่า ติดตามต่อในตอนหน้า ธรรมะในสายลม สวัสดีครับ